อ่ะตอนนี้สกู๊ปพร้อมแล้วคุณ
อ่ะ พร้อมแล้วไปติดตามกันเรื่องราวของนางเอกไซส์มินิกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับแฟนคลับเยอะมากทั้งชาวไทยและก็ชาวจีนโดยเฉพาะแฟนคลับชาวจีนนี่เยอะจริงๆสำหรับออมสุชานะคะคุณผู้ชม
อืม โห อืม
คือแฟนคลับเหนียวแน่นมากอาจจะเป็นเพราะว่าออมสุชาเนี่ยเริ่มดังจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No
อืม
คือเขาส่งไปตีตลาดที่เมืองจีนแล้วเป็น
ใช่ค่ะ
เรื่องราวความรักระหว่างหญิงกับหญิงแล้วก็ที่เมือง่จีนตอนนั้นคือเป็นเรื่องใหม่มากเป็นเรื่องใหม่มากหญิงกับหญิงรักกันทำให้คู่ของออมและตินาดังที่เมืองจีนมากๆเลย
ใช ยังไม่เปิด อืม ใช่คือเขาบอกว่าถ้าออมกับตินา <laughs> ใจะเย็นเนาะ
เริ่มจาม
ถ้าออมกับตินาเนี่ยนะคะไปที่จีนเนี่ยคือมีแฟนคลับเหมือนแบบดาราเกาหลีมาบ้านเราอ่ะ
ใช่
คือยกป้ายแล้วเช่ารถตามแล้วแบบกรีดกรีดกรีด
ต้องมีการ์ดอ่ะต้องมีการ์ดคอยคุม
จริงๆขนาดนั้นเลยนะคะแล้วนี่ไงล่าสุดมีกระแสอีกกระแสหนึ่งที่แทบจะมาแรงคู่กันนั่นคือกระแสของ
ค่ะ
full house ไทย
ค่ะ
ที่ดังมากเหมือนกันนะคะก็เลยมามีกระแสเขาเรียกว่ามาแชร์คู่จิ้น
อืม
ไปเป็นคู่จิ้นกับไมค์พิรัชต์แทนนะคะเพราะว่า full house ไทยตอนนี้ก็ดังมากเหมือนกันด้วยความที่ดาวก็ดูดาวก็เข้าไปดูในแฮชแท็กฟูลเฮาส์ไทยในอินสตาแกรมรูปเยอะมาก
ค่ะ อืม เป็นไง ทั้งชาวจีนมาแฮชแท็ก่ด้วย
ใช ใช่ถูกต้องคือจริงๆดังมากๆมีกระแสข่าวต่างๆนานาเกิดขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะสำหรับคู่นี้
ค่ะ
อืมงานนี้เราก็เลย exclusive มากๆพี่ดา
ไปดูกันนะคะว่าคู่จิ้นคู่ใหม่ระหว่างออมสุชาและไมค์พิรัชต์เองเนี่ยออมเขาจะว่าไงบ้างติดตามชมค่ะ
สวัสดีจ้า คุณผู้ชม วันนี้ อี เอฟ เอ็ม on ที วี ของเราขอพักข่าวเมาเมาฮอตฮอตเปิดซอกแซกชีวิตคนดังแบบ Exclusive กันบ้างดีกว่า กับเธอคนนี้เลยจ้า ออมสุชามานะยิ่งก็แหมชั่วโมงนี้เรียกได้เลยว่าเธอคนนี้ดูจะฮอตไม่แพ้นางเอกช่องดังทั้งหลาย ก็ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ ก็เห็นเธอนั้นมีงานแสดงต่อเนื่อง ทั้งงานหนัง งานละคร ล่าสุดก็งานเพลง อย่างนี้จะไม่ให้เรียกว่าสาวฮอตได้ยังไง เริ่มต้นกับงานแรกใครๆ คงคุ้นเคยกันกับบทบาทของสาวพาย ในภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย ที่ประกบคู่กับสาวหล่ออย่างตินาสุพนาถกับเรื่องราวความรักแบบหญิงรักหญิง ที่เรื่องนี้ทำให้เธอนั้นได้แจ้งเกิดจนโด่งดังไปไกลถึงเมืองจีน จนคนยกให้ทั้งสองนั้นเป็นคู่จิ้นกันไปเลย
ตา ไม่ต้องรู้สึกอะไร สักวันหนึ่ง แค่อยากให้เธอกล้ามองตา ผู้คน มากมาย
แต่ที่ดูจะเป็นกระแสคู่จิ้น fever อีกเรื่องก็ต้องเป็นซีรีส์ดังอย่าง Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน กับบทบาทของสาวอ้อมแอม คู่กับนักร้องหนุ่มไม้ที่รับบทโดยไมค์พิรัชต์ที่เรื่องนี้ทำให้แฟนๆได้อมยิ้มตาม ฟินเวอร์ไปอีกคู่ก็ว่าได้ อย่างนี้ไม่ควรรอช้า เราไปคุยกับเธอคนนี้กันเลยดีกว่าว่า รู้สึกอย่างไรบ้างกับผลงานที่ฮอตจนเป็นปีทองแบบนี้
เป็นปีทองเลยเหรอ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีค่ะ ก็ จริงๆก็มันจังหวะมากกว่าที่งานเรามาลงล็อกในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนงานของออมด้วยค่ะ มันเป็นความต่อเนื่องในด้านงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะทำว่าเอ้ยอย่างออมเป็นคนเลือกงานออมก็จะดูเป็นว่าเอ้ยโปรเจกต์นี้น่าสนใจอะไรยังไงออมก็จะเลือกทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โชคดีมากกว่าที่ที่มีงานที่เข้ามาในลักษณะที่มีความเชื่อมโยงในงานกับต่างประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เรามีแบบโอกาสทางทางการทำงานในต่างประเทศด้วยอะค่ะเป็นอะไรที่ดีใจมากค่ะ Full House เพราะว่า เอ่อไม่ไม่ได้คาดหวังมากตั้งแต่แรกแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากทำให้ดีที่สุดอยากอยาก อยากทำซีรีส์ที่มันรู้สึกว่าทำให้มีอะไรบางอย่างในวงการมันเปลี่ยนไปทั้งวิธีการเล่นวิธีการทำงาน คือคุยกับพี่อนันดาแล้วแล้วเรามีความคิดตรงกันว่าเอ้ยเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในซีรีส์ของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอพอออกมาแล้วคนดูชอบ คนดูประทับใจมันมันคนทำงานมันรู้สึกดีมากค่ะ
เข้าใจคำว่า
คู่จิ้นนะคะ
คู่รักไหม
กับไมค์พิรัชต์ <laughs> ก็
ถ้าคุณอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆเนี่ยก็คงจูบสัก
จริงๆก็ดีใจอะค่ะที่ แฟนๆชอบเราสองคนในตั้งแต่ในเรื่องแล้วก็พอจบแล้วก็ยังก็ยังชอบอยู่แล้วก็ยังอยากให้เอ้ยเราแบบคบกันจริง
สอง
ๆ หรือว่าจิ้นอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจค่ะถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีอะค่ะด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะ คือเวลาเรามีงานอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยกัน support จริง ๆ ก็ไม่ใช่แค่ไมค์อะค่ะถ้าเกิดมีใครคนอื่นที่เป็นเพื่อนเราแล้วก็เราก็ support เขาแต่ว่าบังเอิญว่าช่วงเนี้ยเราอยู่ด้วยกันเยอะ <laughs> เราเราก็ต้องช่วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะกรี๊ดกร๊าดขนาดนี้นะคะอืมแต่ว่ามันมันก็ดีอะค่ะอะไรที่ทำให้เขามีความสุขมันก็ดีอะค่ะ หลังจากจบซีรีส์นี้เราก็มีเอ่อเหมือน special ค่ะเป็นสิ่งพิเศษที่มอบให้คนดูก็มีทั้ง เอ่อมีทั้งเขาเรียกว่าอะไร director cut ด้วยออกมาสามตอน แล้วก็มีทั้ง special คล้ายๆกับ If We Got Married เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดเราว่าเราสองคนเนี่ยแต่งงานกันจริงๆเป็นคู่สามีกันจริงมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็น special episode ออกมาค่ะ จริงๆอ่ะหนูอ่ะดีใจตรงที่เออพอพอคนจัดว่าสิ่งที่ช่องทางที่พวกเราทำอยู่มันเป็นเคเบิลแล้วเราทำให้คนหันมาสนใจได้นี่ก็คือ มันเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในในฐานะแบบคนทำงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราทำให้คนสนใจคอนเทนต์ของเราได้ แล้วก็ ในโอกาสข้างหน้าก็ก็น่าจะมีอะไรดีๆทำร่วมกันต่อไปนะคะ ถ้าเกิดทาง ทางผู้ใหญ่เขามองเห็นโอกาสหรือเห็นช่องทางหรือเห็นความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ทำอะไรร่วมกันนะคะ
ไม่ใช่แค่ด้านของงานแสดงเท่านั้นที่สาวออมจะถนัดเพราะล่าสุดเธอนั้นก็ไปลองหยิบจับงานเพลงอีกด้วย กับซิงเกิลแรกอย่างเพลงจากใจ ที่เธอนั้นมีส่วนร่วมหลาย ๆ อย่าง จนลงตัวกับความเป็นตัวเองมากที่สุดในเพลงนี้
ห้ามใจและฉั นเองจะดูแลเธอตราบที่เสียงเพลง
เออจริงๆงานเพลงเนี่ยแอบแอบซุ่มคุยตั้งแต่ถ่าย Full House แล้วค่ะก็คือแอบซุ่มทำอยู่ละแต่ไม่ได้บอกไหม <laughs> ก็ต่างคนต่างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่อยากอยากทำมานานแล้วเพราะว่า เออรู้สึกว่าเราก็พอจะร้องเพลงได้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ร้องเป็นซีรีส์ประกอบประกอบละครหรือว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาครั้งนี้ก็เลยอยากอยากทำเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ เอ่ออยากอยากช่วยอยู่ในกระบวนการการทำด้วยอะค่ะไม่ใช่แค่เออเข้าไปร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะได้ลองแต่งเพลง <laughs> ได้ลองดูว่าเอ้ยเราชอบแนวไหนหรือว่าเครื่องดนตรีชิ้นไหนที่เราจะอยากให้มันอยู่ในเพลงของเราหรืออะไรเงี้ยสไตล์ทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง มันยากมากค่ะมันสำหรับออมมันยากกว่าการเล่นละครคือหนูเคยแบบ เฮ้ยให้หนูไปร้องไห้ก็ง่ายกว่าอีกอะไรเงี้ยตอนที่นั่งแบบ แต่งเพลงหรือว่าเข้าห้องอัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็มันก็ยากค่ะมันแบบสวนทางกับสิ่งที่เราเคยทำเพราะว่า สิ่งที่เราเคยทำมันคือการ เล่นเป็นคนอื่นนะคะแต่ว่าคือตอนเนี้ยเราต้องทำทุกอย่างที่มันออกมาจากตัวเราเองอะค่ะ มันก็มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเราได้เรียนรู้ที่จะทำงานในกระบวนการใหม่ๆมากกว่าชื่อว่าเพลงจากใจค่ะก็เป็นเพลงที่ คุยกับโปรดิวเซอร์ไว้ว่าอยากจะเอ่อส่งความรู้สึกของตัวเองผ่านเพลงเนี้ยไปให้กับคนที่เขาแบบเป็นกำลังใจให้เราคนที่เอ่อคอยติดตามงานของเรามาตั้งแต่แรกหรือว่าคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขาได้ฟังเพลงนี้ที่ที่ออกมาแบบจากความรู้สึกของเราอะค่ะ
ฉันเองจะมีเพียงเธอตราบที่เสียงเพลงบรรเลงข้างๆใจและฉันเองจะดูแลเธอตราบที่เสียงเพลงบรรเลงด้วยหัวใจและฉัน จะทำอะไรให้ดี ให้เหมือนที่วาดไว้และฉัน
แหมแหมแหมเป็นสาวที่เก่งมากความสามารถอย่างนี้ เรื่องหัวใจนั้นจะมีใครมาครอบครองแล้วหรือยัง งานนี้ก็ต้องให้เจ้าตัวได้ชี้แจงกันซะหน่อย เพราะเชื่อว่าเหล่าแฟนคลับทั้งหลาย คงจะตามเชียร์ให้คู่จิ้นของเขาได้รักกันนอกจอแน่ๆ เพราะกระแสคู่จิ้นกับหนุ่มไม้ดูจะมาแรงแซงหน้ากระแสจิ้นเก่ากับสาวหล่อติ้นนาไปแล้ว
เรื่องหัวใจอะค่ะโหตอนนี้เบามาก <laughs> ยังไม่ได้แบบคิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงชีวิตที่ที่เราแบบทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในช่วงนี้แล้วก็เลยยังไม่ได้แบบเจอใครหรือว่าได้คุยกับใครอะไรมากมายเลยอะค่ะยิ่งโสดยิ่งไม่เกรง <laughs> เพราะเราโสดไงเราก็ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายคืออะไรที่เขาคิดแล้วมีความสุขก็ก็ก็คิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงมันก็มองเป็นเรื่องเรื่องสนุกเป็นแก๊กในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแฟนคลับที่เป็นทั้งของออมกับของไม้แบบรวมตัวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไม่ว่าจะแบบไปที่ไหนเขาก็จะคอยอัปเดตกันเนาะอัปเดตข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะแฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ ถึงทำให้มีแบบ Special Episode ต่อๆมาใน Full House ที่หลังจากที่จบไปละ ยี่สิบ ตอนนะคะ จริงๆก็อยากอยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะว่าทุกอย่างก็ก็เป็นงานก็มีนะคะแบบออมมาเล่นกับไมค์เงี้ยแฟนคลับออมกับตีนาก็จะน้อยใจ ซึ่งออมก็อยากทำความเข้าใจว่า <laughs> มันเป็นงานนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดำเนินต่อไปเนอะชีวิตเราก็ต้องมีงานอะไรใหม่ ๆ เข้ามาวันหนึ่งออมก็อาจจะกลับไปเล่นกับตีนาก็ได้วันหนึ่งออมก็ต้องเล่นกับคนอื่น
เอาเอาเอาแฟนคลับของสาวออมก็อินกันในซีรีส์กันไปก่อนแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เธอนั้นยังยืนยันว่าโสด แต่เชื่อว่าแฟนคลับทั้งหลายก็คงลุ้นให้จิ้นนอกจอกับหนุ่มไม้กันแน่ๆก็แหมแต่ละคนต่างขยันทำเซอร์ไพรส์กันอยู่ตลอดเวลา เอาเป็นว่าเรื่องความรักของสาวฮอตคนนี้ ถ้ามีใครอาสามาดูแลเมื่อไหร่ รับรองได้ว่าชาว อี เอฟ เอ็ม on ที วี ได้รู้กันแน่นอน แต่ที่แน่ๆตอนนี้เรียกได้เลยว่าเธอนั้นโด่งดังจนฉุดไม่อยู่อีกคน แฟนๆก็รอติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้เธอคนนี้กันด้วยนะจ๊ะ
คุณมองอะไรเหรอ
ก็พอมองคุณใกล้ๆแล้วคุณดู
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก เราดูแล้วอินอินเออ
เดาจะอินมากฟูลเฮาส์
เราดูแล้วเราก็แบบผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วเป็นคนที่ผู้หญิงอย่างเรามองกันเงี้ย
อ่า ไม่ไม่เกลียด
เราจะไม่หมั่นไส้เรารู้สึกว่าเออคนน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ เออมันจะเป็นประเภทแบบมีบางประเภทนะที่แบบเล่นละครแล้วผู้หญิงด้วยด้วยกันเองจะมัน
ดูแล้วก็หมั่นไส้เออ
จะมันแบบไม่ชอบไม่ชอบแต่อันนี้เรามองเออผู้หญิงมองก็น่ารักผู้ชายมองก็จะแบบอุ้ยตายละ
ใช่ แต่ว่าสเปคผู้ชายเลยอะ
ผู้เออตัวเล็กๆหน้าทะนุถนอมประมาณนี้
ตัวเล็กๆหน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่ในข่าวบอกเลย ขยันทำเซอร์ไพรส์กันแล้วกันเหลือเกิน ไมค์กับออมอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็จิ้นกันไปนะคะ
อืมใช่ บางคนก็ขอให้แบบเออเป็นแบบคู่จิ้นที่แบบเป็นแฟนกันจริงๆเลยได้ไหมอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นต่อไป เพราะว่าล่าสุดที่เห็นออกมาก็ชอบอัพรูปอินสตาแกรมถึงกันบ่อยๆอย่าง
นั่นน่ะสิมีลุ้นหรือเปล่าต้องติดตามนะคะคุณผู้ชม
นี้ อืม